สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่1กรกฎาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็จะลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์ก็มาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าอาจารย์เอกนักคำนวณสูตรใหม่เล่นข้างบน2ตัวมา1ตัวว่าซั่นเนาะจ้ะวิ่งบน2ตัวมา1ตัวเนาะจ้ะงวดที่แล้ว5กับ8มาตัวมา8เนาะจ้ะออก807มา8หลักร้อยเนาะค่ะเนาะงวดนี้5กับ8คือเก่าเนาะค่ะว่ามาตัวใดตัวหนึ่งของบนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง10ล่างของแอดศักเนาะจ้ะ10ล่างแอดศักเพิ่นบอกว่า8 9 1 7 3มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเนาะค่ะจากแนวทางหลัก10ล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าสั่นจ้าหาล็อตไปก่อนเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเดี๋ยวก่อนอันว่าสั่นเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าเพิ่น990066หนักๆก็คือ9009กับ9กับหัวก็เป็น6006เท่านี้แหละว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์โดยพลันเนาะค่ะเอาแตตัวเด่นเพิ่นเนาะจ้าชุด3ตัวตัวเด่นมี176 371และ376เนาะจ้าจากแนวทาง3ตัวบนของอาจารย์ดุยพลันเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเลขซ่องศรีสะเกษและสายด่วนกทมเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า3ตัว408 2ตัวกับ0880กัน0440เนาะค่ะมาเบิ่งสายด่วนกทมเพิ่นเนาะจาก8228 30และ03จากแนวทางค้นศรีสะเกษว่าสั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์ณละพลว่าสั่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเลขดับบนเพิ่นเด้อจ้างวดที่แล้วดับบนเอาอยู่เนาะจ้าออก807ว่าสั่นงวดนี้ดับ4ข้างเทิงว่าสั่นเนาะจ้าจากแนวทางเลขดับบนของอาจารย์นรพลเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปีชาโจสันจากคู่โต๊ดบนเนาะค่ะเนาะคู่โต๊ดบนเพิ่นได้มาแบบนี้เนาะจ้า14 15 17 24 25 27 34 35และ37จากแนวทางของปีชาโจเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเลขดังวัดป่าเนาะค่ะเลขตารางเพิ่นกสิมี 74 59 80เนาะจ้ะเพิ่นก็สิมาจับให้เฮาเนาะจ้ะข้างบนคือ 74 75 78 79ข้างล่างก็คือ 04 08 49และ59จากแนวทางของหวยดังวัดป่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางหลักหน่วยข้างเทิงว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าชน2สูตรว่าสั่นจากแนวทางของอาจารย์มังกรเมไลเนาะค่ะเนาะอาจารย์มังกรเมไลงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าหลักหน่วยบน3กับ7มาตัวมา7เนาะจ้าออก087ว่าสั่นงวดนี้3กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งหลักหน่วยบนเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของอาจารย์มังกรเมไลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางแลนลางของแอดเหนือเนาะค่ะเนาะแอดเหนือเพิ่นบอกว่าวิ่งล่างว่าสั่น7กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งเด้อว่าสั่นจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเลขเด่นว่าสั่นจ้าของว่านนเรศวรเนาะค่ะเลขเด่นกับเลขดับเนาะจ้า เด่นล่างว่าสั่นเนาะจ้า0 3 8 9มาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลัก10กับหลักหน่วยเนาะจ้ามาเบิ่งเลขดับเพิ่นเนาะค่ะดับ2ทั้งบนและล่างว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางของว่านนเรศวรเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง10หน่วยบนและ10ล่างของแอดเวียงพิงเนาะค่ะ10หน่วยบนคือ2 3 4 5 6ว่าสันจ้าเพิ่นว่าอันนี้คือ10ล่างมี5 8 1 6 0 3จากแนวทางของแอดเวียงพิงเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์สมหมายสอพิมพาเนาะค่ะงวดที่แล้วอาจารย์สมหมายสอพิมพาให้สูตร07ตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาตามต่อจ้างวดนี้3คู่คือเก่าเนาะจ้าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียว3ตัวก็คือ035เนาะจ้าเนาะ3ตัวเอ้ย2ตัวเพิ่นก็มี35 03และ05จากแนวทางของอาจารย์สมหมายสอพิมพาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง2ตัวบนระยะสั้นว่าสั้นเนาะจ้ะ2ตัวบนระยะสั้นว่าสั้นงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า92เนาะค่ะพี่น้องค่ะ92ว่าสั้นเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นจับคู่ให้เฮาแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ77 79 87และ89จากแนวทาง2ตัวระยะสั้น2ตัวล่างเนาะจ้ะว่าแม่น2ตัวบน2ตัวล่างระยะสั้นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง เด่นบนระยะสั้นว่าสั้นเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้เด่น8 8มาหลักร้อยนะจ๊ะเด่นบนระยะสั้นงวดนี้ให้1ว่าสั้นเนาะจ้ะผู้ใดตัวมีตัวดีก็จวดจาดฟาดบึ้มหรือว่ามักแลนเนาะค่ะพี่น้องแลนหนึ่งใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเลขหลงทางมาบ่ฮอดกองฉลากว่าสั้นเนาะจ้ะงวดที่แล้วศูนย์มาบ่ฮอดว่าสั้นข้างล่างเพิ่นว่าเนาะศูนย์มาข้างล่างบ่ฮอดว่าสั้นนะจ้ะเพิ่นว่า กะออก92เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า6มาบ่ฮอดกองสลากดอกข้างล่างว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นมาบ่ทันเพิ่นออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของอาจารย์นาคิโนเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็น2ตัวบนว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่า2ตัวบนงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า07ตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า58ว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางดับหลักหน่วยล่างของ SK13 เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า7กับ2ดับหน่วยล่างว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์จอยขอกสั่งเนาะจ้ะอาจารย์จอยขอกสั่งเพิ่นบอกว่า3ตัวบนเพิ่นมี517 905 875 487 2ตัวเพิ่นกัน1705 75และ87พี่น้องจ้าถ่ายยายไพศรีเพิ่นบ่มีแนวมาให้งวดนั้นแสดงว่าเพิ่นบ่เข้าเนาะจ้าถ่ายยายไพศรีบ่มีแนว มาเทียบเนาะจ้ะคันอันใดมีแนวเทียบยายไพศรีก็จะแคปไว้แล้วก็ พอของเพิ่นมายายไพศรีก็จะเอามาเทียบให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าของเพิ่นเข้าอีหลีเนาะค่ะพี่น้องจ้าถ้าอันใดบ่มีตัวเทียบก็แสดงว่าของเพิ่นบ่เข้ายายไพศรีก็จะลบรูปถิ่มเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็บ่มีรูปใหม่มาเทียบให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอันใดเข้ายายไพศรีก็จะเก็บไว้แล้วก็เอามาเทียบให้เบิ่งเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินสายสิ่งเนาะจ้ะลุงนินสายสิ่งเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะจ้ะเพิ่นว่างวดนี้1กรกฎาคม0ก็ยังอยู่ว่าสั่น0หยังล่ะพี่น้องเฮาคอมเมนต์เข้ามาบอกแก้ไปสีเนี่ยจ้ะผู้ใดมีตัวใดดีเอามาจับใส่ศูนย์ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง2ตัวล่างของเจาะเลขเด่นไทยลอตเตอรี่ค่ะยายไพศรีขอขอบคุณแนวทางเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นให้มาเพิ่นเอาตัวเด่นออกมาให้เลยเนาะค่ะเนาะมี18 91และ93จากแนวทาง2ตัวล่างเจาะเลขเด่นคันผู้ใดมักชุดเต็มแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางนกตาทิพย์ว่าซั่นจ้าพี่น้อง1กรกฎาเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า นกตาทิพย์เพิ่นบอกว่าแลน6ว่าซั่นเนาะจ้ะ61 64 65และ69จากแนวทางนกตาทิพย์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางอันนี้น่าจะเป็นแนวทางของเคยเหนือเนาะจ้ะบุญนำพาวาสนานำทรงเนาะจ้ะ1กรกฎาคมบ่ผิดงวดเนาะจ้ะพยายามไปเสียลงให้ถืออยู่เนาะค่ะเนาะ2369มาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลักสิบกะหลักหน่วยแนวทางล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็บ่มีชื่อเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าหลักสิบล่างมี0กับ3เนาะจ้ะเพิ่นก็จับให้ เอาหลักสิบล่างเพิ่นมี0กับ3เพิ่นก็จับเอา3อยู่หลักร้อยหลักนี่เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า03 05 06 35และ36จากแนวทางหลักสิบล่างเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดเทนโดเนาะค่ะ2ตัวบนล่างว่าซันแอดเทนโดเพิ่นว่าเนาะจ้าเพิ่นมี78 79 88และ89จากแนวทางของแอดเทนโดจ้า ต่อไปเลยจ้า ขอโทษหลายๆพี่น้องเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดแพนแพนเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้สั่นแน่เนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าแอดแพนแพนสองตัวล่างตรงๆว่าสั่นเนาะจ้าแอดแพนแพนเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่า3กับ5ว่าสั่นเด่นล่างเนาะจ้าเพิ่นก็จับให้39 30 59 และ 50 จากแนวทางแอดแพนแพนพารวย ผู้ใดติดตามแนวทางผลงานแอดแพนแพนพารวยอยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้ะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า